โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผม Suto ครับแล้ววันนี้อยู่กันด้วย Free Fire พูดเร็วเกินไปไหมก็วันนี้เราจะมาทำภารกิจอ่า เอ่อเราเปลี่ยนตัวละครกันก่อนไม่ใช่ skill skill ใส่ให้เหมือนกันแล้วมึงจะใส่ได้ไหมวะน่ะ ไอ้เหี้ยมึงเล่นเกมไม่เป็นด้วย อ่าวันนี้เราจะมาใช้รถทั้งเกมกันดีกว่าทั้งนั้นอ่ะ เออหนูหนูใส่ได้ไหม skill แบบขับรถอ่ะทั้งเกมเลยนะใช้รถหมดเลย ใส่ได้ปะใส่ได้ไหม ก็เล่น Free Fire ไงมันเล่น Free Fire เดี๋ยวเราจะมาใช้รถไงโอ้ไอ ไอ้นี่มันขัดนะครับทุกคนมันขัด วันนี้ทัวร์ลงเลยครับทัวร์ลงเลย เฮ้ยตอบหน่อยดิเฮ้ย มูมิมูมิคืออะไรอีก
เล่นเฉย
มึง มึงลองเปลี่ยน skill ดิเปลี่ยนเป็นไหมเปลี่ยนให้เหมือนกันน่ะ
เห็นไหม
มึงลองดูที่กูใส่อ่ะ ดู skill กู <coughs> ก็วันนี้เรามาการครบทีมนะครับถึงเราจะไม่รู้จักกันเลยสักคนในนี้ ผมไม่รู้จักชื่อของใครสักคนนะครับ อ่าและเราจะมาทำภารกิจด้วยกันในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาใช้รถทั้งเกมเลยนะครับท่านใช้ปืนใครที่ใช้ปืนนั้น ก็ใช้ไปครับ โอเคกดกันตอนนี้ผมอยู่ในร้านแดนอ่า เดี๋ยวก่อนนะเราบอกแรนแรนเราจะตกแล้วใช่ป่ะ วันนี้เราจะพาแรนน้องแกตกจากแรนแดงกันนะครับไปครับ ฟังให้ดีนะ เราจะไม่จับปืนกันเลย เราจะใช้แต่รถอย่างเดียวเข้าใจนะเข้าใจตรงกันนะ ห้ามจับปืน เราจะใช้รถ นี่คือกฎ ที่เราต้องทำในวันนี้ เข้าใจนะ
มาเข้าใจก็
เฮ้ยมันต้องเข้าใจดิฟ้าถ้าไม่เข้าใจไปป่าบ้านได้เฮ้อ
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เอาล่ะพลทหารเตรียมตัวให้พร้อม เราจะลงสถานที่ที่มีรถกัน เอาล่ะแยกย้าย แม่งคือคนเดียวแล้วมันรู้สึกเหงาวะเฮ้ย โอเคสวยมากเราจะไปตามสะพานกันเราแยกที่กันก็ได้นะลงที่ที่มีรถกัน และเราจะชนะด้วยรถ อย่ากดดิเฮ้ยมันเสียรถกูเนี่ยเข้าใจใช่ไหม แยกย้ายดิเฮ้ยแยกแยกหารถเลยลงที่ที่มีรถน่ะ แยกกันแยกกันไป หารถไป ก็อยากให้ผู้เอ็นอ่านคลิปให้อยู่หรอกแต่ ไม่เลยกูเจอคนว่ะ น้องเอ๋ยเอ๊ะหนู ป้าป่าว่าป้าป่าไหนแน่
โอ้ย พี่มีรถคันแล้วนะ
ขึ้นรถเลย
ไม่เป็นไร
หนูหนูวิ่งไปหารถคันนั้นเลยเดี๋ยวป่าไปนี่ ขึ้นรถอย่างเดียวป่าจะตายละ
โอ้
กูก็เจอแล้วกูก็เจอแล้วมันต้องใช้กรอบอ่ะ มาครับใช้รถชนอย่างเดียวนะเราจะไม่ลงจากรถเลย เฮ้ยหนูเราไม่ใช้ปืน ขึ้นรถขึ้นรถ แต่หาซื้อซื้อเกราะได้หาล่าคนเลยไล่เหยียดเลย
ไปไหน
เจอคนละเหยียดมันให้ตายให้หมด ยาเกราะเก็บได้เก็บได้
ขอ ขอเล่นสไนได้ไหมเออ
บอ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  ใช้ปืนไม่ได้เว้ย เขาห้ามใช้ปืน
นะ
อะไรนะ
เนี่ย ก็มีรถคันเลยเนี่ย เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
เอ้ย
แล้วมึงจะยิงปืนตาปะเขืออะไร
กูบอกแล้ว ไม่ได้ยิงปืน แต่มีมีคนยิง แล้วจะได้ปืนทำไม
ไม่ได้เล่น
หยิบปืนทำไม
ตูไม่ได้เล่น ขึ้นได้ไหมเนี่ยต้องเอามอเตอร์ไซค์ป่ะเฮ้ยมีคนตาย พี่ควรจะหนีไหมเนี่ย เราไปว่ะไปไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่จัดการเลย พี่ได้มอเตอร์ไซค์แล้ว ชนแม่งเลยครับไม่โดนด้วย
<laughs>
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว วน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 คือไปในบ้านละ นี่ไงไปเนี่ย โด่งครับ
ไม่ดาวครับไม่ดาวครับ
ไม่ดาวไม่ดาว โอ้โหรถโคตรยากเลยเลี้ยวอ่ะ สวยนะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกูหลบก่อน
กระดม กระดมไปเอารถ
กูกำลังจะชมชมไม่โดน ถ้ากูใช้ปืนมาตายแล้วเนี่ย อือโดนอีกที ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย รถติด เออสวยตายไหมยังไม่ตายอย่าลงดิเฮ้ยไม่ลง ซ้ำเลยซ้ำเลย เราไม่ลงรถ ไอ้หนูเราจะไม่ใช้ปืน ยาไหมมียาไหม เก็บยาเก็บยา โอ้ยเนาะ ปักขาขวเอ้ย เฮ้ยไอ้หนู อ่ะพี่ปล่อยก็ได้วะ แล้วมึงจะเปลี่ยนรถทับเขือเลยเนี่ย เอารถกูไปเชื่อเลย
ลองขับดูลองขับดู
กลับไป ไปครับจับไปต่อ
เสือ
รถมันจะพังแล้วนะรถมันจะพังแล้วเราเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้
เออ
มาแต่งอะไร
ลงเลยเอามาแต่งดีกว่า
อะไรรถกู
โอ้ย ก็นึกว่ามาแต่ง
มีคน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  โดนไหมโดนไหม ก็เราไปช่วย นี่นี่นี่เอาเลยเอาเลย อือไม่โดนเอาหน่อยเอาหน่อยมึงมอเตอร์ไซค์อ่ะง่ายง่าย แล้วชงกันทำเพื่อเกิดอะไร <laughs>
โอ้โห
เราไม่ลงดิเฮ้ยหนู ก็บอกอยู่ไม่ลงรถมันขึ้นรถกับพี่ป่ะ มันลงแล้วมันลงแล้ว
โอ้ไม่โดนว่ะ
อยู่ไหนแล้ว กูเลี้ยงไม่ค่อยติดว่ะ
โอ้โห
โดนละโดนละโดนละ อืม โดนไหม เอามันไม่เลี้ยวให้เนี่ย โอ้ยรถติด รอไว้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 
เอ้ย รถฟัน
มันขึ้นมาในรถว่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอา
หนาวแล้วหนาวแล้ว
สุดท้ายก็ใช้ปืนอยู่ดีโอ้ นี่ ผมชนตายนะทุกคนผมชนตายเมื่อกี้ไม่ไม่มีใครใช้ปืนเลยนะไม่มีใครใช้ปืนเลย เห็นไหมไม่มีใช่ไหม ไม่มีใครใช้ปืนเลย
ไม่มีอะไรมีคนนึง มีคนนึงอ่ะไอ้คนปืน
ไม่มีคน ไม่ไม่ไม่มีคนใช้ปืนสักคนตะกี้ใช่ไหม
เออ
ชุดได้คนเดียวอะ เรามีเหลี่ยมนั่นน่ะ พาไปหาเออเดี๋ยวป๋าไปทำงาน ขึ้นมาขึ้นมา รถพังหมดเลยอ่ะ เหลือแค่คันเดียวรถอะไรวะ อ่ะ อันนี้ ขึ้น ไป
ฮะ
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพาไปคันต่อไป นี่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 รถอะไรอ่ะ เออเนี่ย
เอ้ยพาไปหารถอ่ะ พาไปหารถนะ
เราไม่ได้ลงหมดปกตินะลงแรงนะเนี่ย โอ้โหรถโคตรอืด
โคตรฟินเลย
รถช้าจังเอ้ยมีคนมีคนมีคน ไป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 
ฮะ
ตู้เลยตู้เลย <coughs> ไปไปครับจับไปรถท่านนั้นแหละเอาหลานให้เดี๋ยวเอาหลานให้ ต้องมอเตอร์ไซค์ว่ะ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม ไอ้หนูคนใช้ปืนอยู่แล้วครับ
รถกู
<laughs> มามาเร็ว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 มานี่มานี่เอาขึ้นมาแล้วหนึ่งขึ้นมาได้ด้วยวิ่งมันหลบได้ว่ะ ขึ้นต่อขึ้นต่อขึ้นต่อ เดี๋ยวพี่ขึ้นมาดีกว่า ขึ้นได้ไงวะ
มึงกลับตรงๆด้วย
นี่นี่ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วสวย แล้วเราขึ้นไปหมดเลยเนาะ หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
นะอ่ะ
นี่นี่นี่
หนูอยู่ไหนครับ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอาไหนละ ขึ้นด้านบนอ่ะ มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน
เฮ้ย
เออนี่ไงนี่ไงเจอละด้านล่างด้านล่างละโอ้โหเหยียบไม่ได้ว่ะ โดนไหมโดนครับทีเดียวทีเดียวทีเดียว เออสวยได้คิวแล้ว แต่มันชุบเพื่อนแล้วมันอ่ะ
ขอนะนะ
เดี๋ยวเราเก็บของแล้วไปหารถต่อ รถไม่พอว่ะขึ้นเร็วขึ้นเร็วรถไม่พอ เอ้ยช่วยหน่อยหนู <laughs> น้องเอ๋ย ช่วยพี่หน่อย นะเอ้ยเราติด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลงก่อนลงก่อนลงก่อนเออขึ้นขึ้น เร็ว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  มีรถอ่ะ อย่าบอกนะมีคนอ่ะ แล้วเราไม่มีปืนเลยชนะได้เหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ตัวตัวหาปืนไว้สักอันดีไหมเนี่ย รถไม่มีเลยอุ้ยมีคนมีคน มีคนลงแล้วหนึ่ง มันสิบตัวแล้วขับไปก่อนแล้วกันอุ้ยมีคนด้วยแถวเนี้ย นั่นๆเห็นเสียงปืนอยู่ กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย อุ้ยไม่โดน มีคนลงแล้วอุ้ยชงกันตายก่อน
ช่วยด้วย
อือโดนโดนโดนตายไหม มึงใช้ปืนอ่ะโอ้
ตายแล้ว
เอาอย่าเหลือตัวนี้ว่ะ
เออโดนโดนหัวทุกมิดเลยว่ะ
พลทหาร พลทหารผมบอกได้ไงพลทหารเอ๋ย
โอ๊ยตาวะ
อุ้ยไม่โดน รถติดนั้นอ่ะทุกคนขึ้นไม่ได้ละ รถพังเลย รถผมพังละ
วางประตูวาร์ปแล้ว
รถผมพังรถผมพังอุ้ยใครมีมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนะ
รถพังหมดแล้วนะทุกคน นั่นนั่นนะเจอคนละ จัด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 
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
เอาชนะเฉยเลย
เอ๊ะ
ชนะได้ไงวะ โอ้ยกูคือสี่ดาวเลยไอ้เหี้ย ภารกิจของเรานั้นได้ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วเราไม่ได้ใช้ปืนเลยตะกี้เนี่ยเราชนะโดยการใช้รถอย่างเดียว เราไม่ได้จับปืนสักคนเลยนะครับไม่มีเลยไม่มีจริงๆนะใครเห็นอะไรไหม มีใครใช้ปืนไหมตะกี้ไม่มีเนาะ ไม่มีใช่ไหม โอเคนะครับตะกี้ไม่มีคนใช้ปืนเลยเห็นอะไรก็เราอะใช้ไม่ไม่มีไม่มีโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคิดไม่ใช้ปืนเพราะเราก็ไม่ใช้ปืนจริงๆไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย